สวัสดีครับผมบิ๊ก นะครับเรียกสั้นๆก็ได้นะครับว่าบิ๊กนะครับผมวันนี้ก็บางดีนเรียกมาให้ อัดกีตาร์รีวิวตู้กีตาร์
<laughs> ให้มาเลยทำไมถึงชอบ Marshall อะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เพราะว่า Marshall นี่ ก็เป็นอย่างที่ว่านะครับ
มันยอดมาก
นักกีตาร์ ทั่วไปต้องใฝ่ฝันอยู่แล้วนะฮะอยากจะมีตู้ Marshall เป็นของตัวเองสัก M 2000นี่
ครับ
เสียงมันดีมากนะฮะให้ซุ้มเสียงที่ค่อนข้างที่จะ
อ๋อคือชอบ โดยส่วนตัวคือชอบง่าย
ชอบ นะฮะ ก็ไอดอลเราก็ใช้ Marshall อยู่นะ
ๆอ๋อคือตามใครอ่ะ
พี่เสกนะพี่เสก
พี่อ๋อรู้สึกยังไงบ้างกับตู้ container ที่นี่กับห้องซ้อมดนตรี
อ่ะ
container ที่นี่ครับ
ที่นี่ก็ บรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะ
ครับ
ก็ แม่ถ้าอยู่ใกล้ๆจะมาบ่อยๆเลย ตู้แบบ high-end ให้บริการด้วยนะ
High-end ใช่ครับ
แบบ Marshall อย่างนี้ไปหาที่ไหนได้นะฮะราคาแค่
Marshall ครับ ครับ 150
150 บาทเอง นะครับ
เอาเดี๋ยวให้โชว์หนึ่งเพลงนะครับผมคร่าวๆนะรีวิวหนึ่งเพลง
ได้ครับ ได้ครับผม
โอเค มีใครเป็นไอดอลครับผมในทางดนตรี
ทางดนตรีนี่มีหลายคนมากนะฮะแต่ว่าเอาจริงๆเลยตอนนี้ ตามแกอยู่เลย
ครับ
คือสตีวี เรย์ วอนนะฮะตอนนี้ก็ฟังบ่อยอยู่นะครับไทยเราเนี่ย พรศักดิ์ส่องแสง
เฮ้ย
ไม่ใช่ พี่เสกนี่แหละเสกโลโซนี่แหละ
อ๋อ ก็คือไม่เปลี่ยนใจ
นะครับ ก็คือ
ไม่เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมครับ
ครับเป็นไอดอลตลอดกาลเลยของผมนะฮะในการเล่นกีตาร์
ต้องขายวิญญาณมากับพี่เสกด้วยไหมเนี่ยครับ
ใช่แต่ผมต้องไปยืนที่ทางสามแพร่งนี่นะ
ประสบการณ์เล่นดนตรีมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อเล่นดนตรีมากี่ปีแล้วครับ10ประมาณ10 กว่าปีครับม.3ครับม.3แล้วก็ม.4นี่ขึ้นร้านเลยเล่น
อ๋อขึ้นร้านนี่ขึ้นไปทำอะไรครับ
ผับเพื่อชีวิตเลย ขึ้นไปตอกตะปูครับ
อ๋อ <laughs> ก็
ไม่ใช่ ได้วันละ120 บาทนะครับตอนนั้น
โอ้ คือดีใจแล้วใช่ไหม
ดีใจแล้ววันละ120 บาทตอนนั้น
120 บาทคตข้างหน้าคิดว่าชีวิตจะเดินไปทางไหนอะไรยังไงครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้อนาคตไม่มีอนาคต
เอาชีวิตให้รอดในช่วงโควิดนี้ให้ได้ก่อนแล้ว
<laughs> ครับ
ก็อยากมีแบบห้องซ้อมแบบนี้สัก เป็นของตัวเอง
อ๋อ
ห้องหนึ่งนะฮะ
ครับนี่
แต่ไม่เปิดใกล้ๆ container นะไปเปิดที่บ้านไปเปิดสตูล
<laughs> สุดท้ายขอฝากอะไรกับตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูบ้างได้บอกอะไรบ้างให้กับเพื่อนๆกับห้องซ้อมนี้
ก็อย่าลืมมากันนะครับที่ The Container นะฮะ
ครับ Container Music Inbox
มีสี Inbox Music Inbox นะครับผมก็108เลยมอนะฮะ
ครับ มอครับ
ก็ search กันไปใน Facebook ก็ได้นะครับ
Facebook ครับ Facebook จะมีเพจร้านอยู่ห้องซ้อม container
ห้องซ้อม container นะครับผม
ห้องซ้อม
Music in Box นะฮะก็ จะเข้ามาพบกับบรรยากาศ สบายนะครับที่นี่
ครับ
ของอะไรดีหมดเลยเห็นไหมมีตู้
ครับ
Marshall เมื่อกี้ผมลองไปแล้ว
อ่า
เล่นไม่ดีหรอกแต่ว่าตู้ดีเอาตู้ดีไว้ก่อนนะฮะเล่นดีค่อยเล่นไม่ดีค่อยว่ากันเอาเครื่องดีไว้ก่อนไหม
<laughs> ครับ
กีตาร์ก็ต้อง Ibanez ตู้ก็ต้อง Marshall นะฮะ แล้วก็ยังมี
พวก Fender
Fender แบบอันนี้ Frontman นะฮะ 212R อันนี้ก็ดีอยู่นะครับได้อยู่นะครับแล้วก็กลองอันนี้ก็น่าจะ PDP by DW ใช่ครับก็ ของดีอยู่นะฮะตู้เบส
ข้างบนจะมีสองชั้น
จะมี2ชั้นนะครับก็บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นสบายครับ
โอเค โอเคครับ
ครับ
โอเคครับผมครับ
ครับ เอาเซล
<laughs>
พอไหม เอาเพี้ยนเลย <laughs>